สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 23 นะคะพฤษภาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะแล้วก็ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องสาวนะคะซึ่งคุณนะคะน้องสาวคนสวยของป้าหมอนะคะที่ประทานเสื้อประจำวันเกิดนะวันจันทร์สีเหลืองมาให้นะคะแล้วก็ณขณะนี้นั้นเนี่ยเสื้อนะคะทุกประจำวันนะคะทุกสีทุกวันนั้นเนี่ยมาจากน้องสาวนะคะน้องสาวป้าหมอเองค่ะนอนะคะอย่างนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะคุณน้องค่ะ <laughs> ว่าอย่างนี้กันค่ะนะให้มาถึงปั๊บนี่ก็ใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องค่ะนะเพื่อไม่เสียเวลานะเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะนะนำแนวทางดีๆไปปรับใช้ค่ะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องในแต่ละวันเกิดอันนี้ป้าหมอก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ นำแนวทางไปปรับใช้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนนะจ๊ะพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะงานเงินเป็นแบบไหนดูกันนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะเปิดไพ่นะคะพร้อมกันเลยนะทั้ง4ใบ ปรากฏว่า เรื่องของการงานยังหนักๆลุยๆอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้เห็นไหมคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะหนักนะแต่ว่าเอาไหวเอาอยู่เอารอดบริวารซึ่งเป็นเด็กนะคะก็มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีบริวารลูกหลานนะคะซึ่งให้ความช่วยเหลือนะคะนี่เป็นอย่างดีเลยนะถ้าเป็นแบบนี้ส่วนถ้าใครนะคะทำงาน เป็นหัวหน้าเขานะคะ มีลูกน้องในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะกับบริวารหน่อยนะคะมีความรู้สึกว่าขัดแย้งกันนะในเรื่องของระบบงานบ้างงานไม่เดินบ้างยุ่งยีรุงตุงนังฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะใจเย็นๆร่มๆนะคะนี่ใช้ความรักความเมตตานะเราก็จะได้งานมานะคะพี่น้องขานะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ดีขึ้นประคับประคองนะคะนี่เห็นไหมคะ พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นเนี่ยก็อาจจะออกรถใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องขานะในลักษณะเป็นไพ่แบบนี้เนี่ยถือว่าดีนะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะค่อยๆประคับประคองนะคะลื่นไหลนะในวันพรุ่งนี้ยกเว้นเรื่องของบริวารนะคะในที่ทำงานอย่างเดียวค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมี10นะคะแล้วก็54 1054ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะเนาะพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยการเงินนะคะดีขึ้นนะแต่ว่าหาเงินเก่งและก็มีความรู้สึกว่าใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะนี่อย่างนี้นะมีความรู้สึกว่านะคะเหนื่อยหนักกับการหาเงินนะแต่ก็มีเงินเข้ามานั่นแหละค่ะนะคะราชินีเหรียญมีเงินเข้ามาแน่แต่มีภาระที่ต้องใช้เนี่ยเห็นไหมคะแล้วก็พี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยบางท่านก็อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องราคาพี่น้องค่ะนะแล้วหรือปรับในหน้าที่การงานตำแหน่งงานแต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดแล้วล่ะค่ะนะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะคะค้าขายขายของหาลูกค้า มีลูกค้าเข้ามามีเงินเข้ามานะคะแต่ก็มีภาระมีรายจ่ายเข้ามาปั๊บก็ไม่เหลือเก็บราคาพี่น้องวันจันทร์นะทำใจเนาะดีกว่าไม่เข้าเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันจันทร์บางท่านก็อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าเด่นค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี48นะคะและก็15 48 15ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารหมุนเงินเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนี่เห็นไหมคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะใครที่ขายของก็ขายของดีขึ้นนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีกัลยาณมิตรที่ดีในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ละค่ะพี่น้องค่ะนะดูว่าเราจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆไปหน่อยหนึ่งนะคะชอบที่จะสั่งการอย่างนี้นะไม่ได้นะบริวารนี้หมดนะคะพี่น้องวันอังคารคะเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนเรื่องอื่นดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข22นะคะและก็41 22 41ค่ะพี่น้องวันอังคารโอเคมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะ พุธกลางวันปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขแล้วนะคะและในวันพรุ่งนี้เรื่องการเงินเด่นเงินทุนมีนะคะมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินมีเครดิตนะคะใครที่ขอเครดิตเอาไว้นะคะผ่านค่ะพี่น้องคะผ่านเนาะตัดสินแล้วในวันพรุ่งนี้นะตัดสินนะคะ ฉะนั้นทำนายเรื่องเดียวคือเรื่องของการเงินดีมากเรื่องของเงินทุนดีมากเรื่องของเครดิตนะคะในเรื่องของการเงินเด่นนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันและก็ไพ่ทักว่าบางท่านอาจจะออกเดินทางนะคะผันหลังให้กับเรื่องเก่าๆนะคะซึ่งบางครั้งก็อาจจะจิตตกหน่อยหนึ่งนะคะกังวลด้วยอะไรด้วยนะถ้าเกิดว่าเราออกจากพื้นที่ไปทำงานไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะจากที่ใหม่ก็ขอให้ไปนะคะดูว่าดีกว่าที่เก่านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมี15และก็ นะคะ15และก็20ค่ะ1520ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะพี่น้องจ๋านะเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนดีดีค่ะเนาะ นะคะเรื่องงานก็ดีเรื่องบริวารก็ดีนะคะงานเลื่อนเป็น step นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนใครที่ขายของนะคะในวันพรุ่งนี้และก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะหรือรอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ถือว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนเด่นค่ะพี่น้องค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี64แล้วก็87ค่ะ64 87ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะระมัดระวังนะคะในลักษณะของ จะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งมีอำนาจมากกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีหน่อยหนึ่งนะคะเป็นผู้ถือกฎหมายก็ได้นะคะนี่นะเราถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ในวันพรุ่งนี้พี่น้องต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเอาไว้นะคะพี่น้องจ๋าหน้าเป็นแบบนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนะคะโดยเฉพาะกระดูกสันหลังนะคะกระดูกทับเส้นได้ด้วยนะคะนะแต่ว่ายังนะจากเรื่องร้ายยังคงมีในเรื่องดีนะในวันพรุ่งนี้อาจจะมีการร่วมฉลองความสำเร็จนะคะเฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องขานะอย่างนี้นะสำหรับ3ถ้วยฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะและระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะในสุขภาพของเรานะโอเคเนาะและถ้าออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ขับรถขับราอย่าเร็วนะคะดูว่ามันจะไม่โอเคสำหรับ10ดาบนะคะเราจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะถ้าเรา ขับรถเร็วว่าอย่างนั้นนะคะประมาณอย่างนี้โอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1503ค่ะ1503ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะพี่น้องวันศุกร์ใน นะคะพี่น้องวันศุกร์ดีอุดมสมบูรณ์นะคะนะแต่ว่ายังมีรีรอจังหวะรอโอกาสรอขยับขยายนะคะในส่วนของกิจการการงานได้ด้วยนะคะหรือบางท่านก็อาจจะหาความรู้ใส่ตนเองนะคะศึกษานะคะหรือในลักษณะของการอบรมคอร์สสั้นๆได้ด้วยนะในวันพระในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์หลายท่านไปทำบุญนะคะตักบาตรนี้ได้ด้วยนะคะทำบุญให้ทานได้ด้วยนะคะพี่น้องขาถือว่าดีอะไรก็ได้เงินค่ะมีโชคมีลาภเข้ามาเนาะในวันพรุ่งนี้มีนะคะผู้ที่อายุน้อยกว่าพี่น้องวันศุกร์นะคะนำแนวทางช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้และก็นำโชคลาภมาให้พี่น้องวันศุกร์ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ถือว่าดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี1591 1591ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะอ้าวจับเหรียญให้พี่น้องวันเสาร์หน่อยสิคะในวันพรุ่งนี้ ได้เหรียญจริงๆด้วยนะคะได้เหรียญจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะดูว่ามีความรู้สึกว่า10เหรียญนั้นเนี่ยใครที่ขายนะคะขายที่ดินขายเป็นนายหน้าขายที่ดินประมาณนี้พี่น้องขาเนาะถึงแม้ว่าจะมีเงินเข้ามานะคะพี่น้องคะเราจะต้องเคลียร์เห็นไหมคะเราจะต้องเคลียร์เห็นไหมคะแล้วก็เขาบอกว่าพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้มียอดเงินเข้ามาแน่แต่ว่าถ้าเรามีภาระมีพันธะเราต้องเคลียร์ให้หมดนะคะพี่น้องจ๋านะเราจะลักษณะการเหนียวหนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามีเงินเป็นเงินที่เราสามารถจะแก้ปัญหาได้นะคะ นะมันโชคดีมันไม่ใช่โชคดีบ่อยๆฉะนั้นแล้วป้าหมอจะเตือนพี่น้องวันเสาร์ถ้ามีเงินก้อนเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจะต้องเคลียร์พันธะโดยเฉพาะหนี้สินเนี่ยนะคะที่มีอยู่นะให้หมดนะอย่าปิดบังซ่อนเร้นแอบเอาไว้นะไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะเพราะมีเงินเข้ามาแล้วถือว่าโอกาสดีเข้ามาหาพี่น้องวันเสาร์แล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ็ดดาบกับอัศวินดาบนั้นหมายถึงว่าเรา มีความรู้สึกว่าได้เงินมาขี้เหนียวแล้วไม่อยากที่จะ ใช้หนี้ไม่หมดเอาว่างั้นนะป้าหมอจะทำนายแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วนะพี่น้องวันเสาร์นะถ้ามีกรณีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยพี่น้องต้องเคลียร์นะคะนะเราจะได้หมดพันธะไปแต่ว่าไพ่ทักก็ไม่ค่อยที่จะดีเนาะเรื่องของบริวาร ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะ ให้ระมัดระวังบริวารจะทิ้งภาระไว้กับพี่น้องวันเสาร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะอย่างบอกก็คือหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวเราและเราต้องรับภาระแทนแล้วถ้าใครเดินทางในวันพรุ่งนี้ไปทำกิจทำการเนี่ยพี่น้องอย่าใจร้อนเนาะนี่อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ได้นะคะนี่อย่างนี้นะถ้าเราใช้อารมณ์เราจะชวด10เหรียญนะคะพี่น้องค่ะนะต้องนิ่งๆนะคะต้องสงบนะคะพี่น้องค่ะนะต้องมีเหตุผลนะนี่อย่างนี้เลยนะไม่งั้นแหละเราจะ มีความรู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบนะว่างั้นนะเสียเปรียบนะคะนี่อย่างนี้เลยนะฉะนั้นแล้วไพ่ดี10เหรียญแต่มีภาระมีเรื่องที่ต้องสะสางนะย้ำเน้นนะพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ต้องนิ่งๆนะคะแล้วก็สะสางให้ได้นะคะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี1075 1075ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ